อ่าฮะ
คุณสุภชัยไปดูกรณีของเสริมสร้าง Power สักหน่อย
ครับ
ก็ถือว่าดีวันดีคืนนะครับ อาจจะไม่ใช่บริษัทที่เติบโตแบบก้าวกระโดด
อืม
ปีหนึ่งหลายสิบเปอร์เซ็นต์แต่มีการเติบโตอยู่ตลอด
ครับ อือฮึ
และเติบโตแบบมั่นคง
อือฮึ
ก็คล้ายๆชื่อเขานะ เสริมสร้าง
ครับ
คือค่อยเป็นค่อยไป
อา
เสริมไปทีละจุด
ครับ
สร้างไปทีละส่วน
อืมๆๆครับ
นะเสริมไปเรื่อย สร้างไปเรื่อยใช่ไหมมันก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น
อา ครับ
ก็เป็นผู้ประกอบการในธุรกิจพลังงานทดแทนนะครับ ขนาดเล็ก
อืม
ที่มีศักยภาพ
ครับ
แล้วก็มีปัจจัยพื้นฐานมั่นคง ล่าสุดนะฮะก็ได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อสีเขียว
อืม
ที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการขยายการลงทุน
ครับ
ในธุรกิจพลังงาน ต้องบอกว่าธุรกิจไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน
อาๆใช่
นะฮะขอรายละเอียดสักนิดหนึ่งครับ
ครับก็เปิดเผยโดยคุณวรุษธรรมาวรานุคุปนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของเสริมสร้างพาวเวอร์นะครับก็บอกว่าล่าสุดนะครับบริษัทได้รับการสนับสนุนวงเงินสินเชื่อสีเขียวหรือว่า Green Loan นะครับจากInternational Finance Corporation นะครับหรือว่า IFC และก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ มูลค่ารวม 2,200 ล้านบาทนะครับเพื่อมีการปรับโครงสร้างวงเงินที่กลุ่มบริษัทมีอยู่ในปัจจุบันและก็เป็นวงเงินเพิ่มเพื่อสำหรับการลงทุนในอนาคตด้วยกันนะครับทั้งนี้นะครับสินเชื่อดังกล่าวก็ถือว่าเป็นโอกาสที่บริษัทจะได้พันธมิตรกับสถาบันการเงินระดับโลกที่มีเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในด้านการไฟฟ้าให้กับประเทศที่กำลังพัฒนาโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศในกลุ่มพลังงานทดแทนที่จะช่วยสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนในเชิงของเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมซึ่งก็เป็นเป้าหมายเช่นเดียวกับตัวของเสริมสร้างเองนะครับที่ จะเป็นประโยชน์สำหรับบริษัทที่ได้รับต้นทุนทางการเงินที่ต่ำลงด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับ
ก็คือเป็นเป้าหมายร่วมกันแล้วมันก็จะมาเป็นประโยชน์
ครับ อืม ครับ
ให้กับทางเสริมสร้างเนี่ยในแง่ของต้นทุนทางการเงินที่ลดลง
อาใช่
ฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปมองเรื่องของผลกำไรหรือว่ามาร์จิ้นที่มันจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็มองว่าพอมันมีต้นทุนทางการเงินที่ลดลงเนี่ย
ครับ อือฮึ
นะฮะมันก็จะทำให้ความสามารถในการขยายการลงทุนมันมีมากขึ้น
อือฮึ
กว่าเดิม
อืม
นะฮะแต่ก็แน่นอนแหละครับเรื่องของผลกำไรที่จะมากขึ้นมันเหมือนเป็นผลพลอยได้
อาใช่
นะครับที่มาจาก Green Loan
อือฮึ
ในครั้งนี้แล้วก็ที่ผ่านมาถ้าสำรวจดูนะครับเสริมสร้าง Power ก็มีการปรับกลยุทธ์การขยายการลงทุนนะใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อสร้างแหล่งที่มาของรายได้ให้กว้างขึ้น
ครับ
ก็ถือเป็นการตอกย้ำนะครับให้เห็นว่าบริษัทเนี่ย ไม่ได้เป็นเพียงผู้ประกอบการโรงไฟฟ้านะฮะโซลาร์ฟาร์มเพียงอย่างเดียวแต่กำลังมุ่งไปสู่การพัฒนานะฮะพลังงานทดแทนอย่างเต็มรูปแบบนะครับซึ่งก็จะมีทั้งการเข้าซื้อกิจการก็คือ M&A หรือจะมีการเข้าไปพัฒนาเองก็คือการทำ
อืม
Greenfield นะอย่างปัจจุบันเองในพอร์ตลงทุนของเสริมสร้างเนี่ยก็มีโรงไฟฟ้าชีวมวลขนาดกำลังการผลิต 9.9 เมกะวัตต์อยู่ด้วยรวมถึงนะครับโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมขนาดกำลังการผลิต 15 เมกะวัตต์นะฮะตรงนี้ก็อยู่ใน portfolio ลงทุนของเสริมสร้างแล้วเช่นกันนะครับก็ถือว่าน่าจับตามองนะครับเป็นหุ้นที่เหมาะสำหรับการลงทุนตั้งแต่ระยะกลางขึ้นไปอย่างที่กราบเรียน
ครับ
อาจจะไม่ได้หวือหวา
อื
ไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนั้น
ม อ่าอ่าอ่า
แต่ภูมิฐานและมั่นคง
ครับอืม <laughs> ภูมิฐานและมั่นคงเออ
ออกมันอาจจะเป็นแนวออกแนวแบบ low profile หน่อยๆ
อ่า low profile แล้วก็
รูปลักษณ์ภายนอก
อือหือ
อาจจะไม่ได้ น่าดึงดูดหรือว่า attractive ขนาดนั้น
อือหืออือหืออ่า
แต่จูบและหอมแน่นอน
อ่าอ่าอ่า
คอนเซปต์เขาเป็นอย่างนั้น
เอออาจจะไม่หล่อแต่พอมีเสน่ห์ไงประมาณนั้นเนาะ <laughs> เออนะครับ
เอาละครับก็เป็นประเด็นของทางเสริมสร้าง
ครับ
Power